ลูกชิ้นหมูเด้งๆแบบนี้ค่ะ รสชาติอร่อย ปลอดภัยไร้สารเด้ง ไร้สารบอแรกนะคะ แต่ว่าเด้งดีค่ะ นี่เด้งดีนะคะ นี่ค่ะ ลูกชิ้นหมูเด้งๆแบบนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาจะพาทำลูกชิ้นหมูเด้งๆนะคะ สูตรไม่ใส่แป้งค่ะ ใช้เนื้อหมู 100% เลยนะคะ ไม่ใส่แป้งไม่ผสมมันค่ะ วิธีปั้นง่ายๆแบบนี้นะคะ ให้เป็นลูกกลมๆสวยๆค่ะ ต้มยังไงไม่ให้แตกนะคะ ส่วนผสมและวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะส่วนผสมในการทำลูกชิ้นหมูเด้งๆนะคะ สูตรไม่ใส่แป้งค่ะ ส่วนผสมก็จะมี ผงปรุงรสหมู เกลือ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว พริกไทย แล้วก็ผงฟู น้ำเย็นจัดค่ะ หมูเราใช้เนื้อล้วนๆนะคะ ไม่มีมันค่ะ สูตรนี้เราไม่ใส่แป้ง ถ้าใครซื้อจากร้านให้เขาบดละเอียดยิบมาสัก 3-4 รอบก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดที่ร้านไม่มีเครื่องบดเราก็ซื้อหมูเนื้อล้วนๆนะคะ ใครมีเครื่องปั่น ปั่นให้ละเอียดยิบเลยค่ะ ใครไม่มีใช้สับสับสับแล้วก็ใช้ครกตำให้ละเอียดยิบเลยนะคะ เพราะเราไม่มีเครื่องปั่นทำลูกชิ้นค่ะ เราทำแบบโฮมเมดนะคะ หมู1 กิโลค่ะ ไปก็จะมาปรุงรสด้วยผงปรุงรสหมู พริกไทยซีอิ๊วขาว แล้วก็เกลือป่น น้ำตาลทรายเพิ่มความกลมกล่อมค่ะ สูตรของแพรไม่ใส่แป้งนะคะ จากนั้นก็นวดขยำให้เข้ากันค่ะพอซื้อหมูมาแล้วนะคะ พอเราบดเราปั่นเราตำให้ละเอียดยิบแบบนี้แล้วนำไปใส่ช่องฟรีซนะคะแพรลืมบอกไปนำไปใส่ช่องฟรีซประมาณ1 ชั่วโมงค่ะ ให้หมูเย็นค่ะ แต่ยังไม่แข็งนะคะ ให้หมูเย็นจัดเลย แต่ว่ายังไม่แข็งค่ะ พอเข้ากันดีแล้วจากนั้นใส่ผงฟูค่ะ หมูจะได้ไม่ลูกชิ้นเราจะได้ไม่แข็งกระด้างนะคะเพิ่มความฟูด้วยผงฟูไปหน่อยค่ะ จากนั้นนวดให้เข้ากันอีกทีค่ะ ตามด้วยน้ำเย็นจัดค่ะ ไม่เยอะนะคะ น้ำเย็นที่แช่มาจากน้ำแข็งค่ะ จากน้ำแข็งละลายนะคะ ลูกชิ้นหมูเราจะได้เด้งดีค่ะ นวดมือไปค่ะ ประมาณสัก10 นาทีนะคะ ใครมีเครื่องปั่นใช้ได้ค่ะ แต่นี่พาทำให้ดูสำหรับคนไม่มีเครื่องปั่นเนาะ สูตรนวดมือนวดไปค่ะ ให้เข้ากันดี ประมาณสัก10 นาทีนะคะ เราทยอยเติมน้ำเย็นจัดนะคะ จากนั้นนวดให้เข้ากันอีกทีค่ะ เนื้อล้วนไม่ติดมันนะคะ ไม่ใส่มันค่ะ ที่แพรนวดมาประมาณสัก10 นาทีนะคะ หมูก็เนียนเด้งเป็นเนื้อเดียวกันแล้วค่ะ จากนั้นตะล่อมไว้ค่ะ เราจะนำไปแช่ช่องฟรีซอีกรอบหนึ่งนะคะ ประมาณสัก 40-50 นาทีถึงชั่วโมงหนึ่งค่ะ แล้วแต่ความเย็นของช่องฟรีซของแต่ละบ้านนะคะ ว่าเย็นมากเย็นน้อยค่ะ นำไปแช่ช่องฟรีซไว้ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาปั้นกันนะคะ หมูของเราก็แช่ครบเวลาแล้วค่ะแพรแช่ประมาณ 40 นาทีค่ะ พอตู้เย็นแพร เย็นจัดดีนะคะ จากนั้นเราก็ นวดอีกทีนึงค่ะ นวดต่อประมาณสัก 4-5 นาทีนะคะ ระหว่างนี้เราก็ต้มหม้อน้ำรอค่ะ ต้มหม้อน้ำนะคะ ลูกชิ้นของเราก็นวด แบบตบๆแบบนี้ก็ได้นะคะ จะได้เด้งดีค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ หม้อน้ำของเราก็ร้อนดีแล้วค่ะ พอเราต้มหม้อน้ำเดือดนะคะ แบบนี้นะคะ ให้เบาไฟลงเหลือไฟอ่อนค่ะ เบาไฟลงเหลือไฟอ่อนรอให้น้ำนิ่งก่อนนะคะ พอหม้อน้ำเริ่มนิ่งแล้วค่ะ ตอนนี้เราเปิดไฟอ่อนสุดเลยนะคะ จากนั้นก็ใช้มือค่ะ บีบแล้วก็ช้อนตักแบบนี้ค่ะ ลูกเล็กลูกใหญ่ก็ตามชอบนะคะ ลงไปค่ะ บีบให้เนื้อเนียนดีค่ะ ให้เป็นทรงกลมนะคะ ใช้ช้อนตักค่ะ จะทำลูกเล็กลูกใหญ่ตามชอบนะคะ ช้อนถ้าเริ่มติดก็จุ่มน้ำค่ะ จะได้ไม่ติดนะคะ ค่ะจับมาบีบ บีบให้เป็นทรงกลมค่ะ ช้อนจุ่มน้ำจะได้ไม่ติดนะคะ เปิดไฟอ่อนสุดค่ะ ลูกชิ้นของเราก็ปั้นเสร็จเรียบร้อยค่ะ หมู1 กิโลได้เต็มหม้อเลยนะคะ ปั้นมือก็เป็นลูกกลมๆสวยๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ต้มต่อด้วยไฟอ่อนประมาณสัก 15-20 นาทีนะคะ ให้สุกถึงข้างในค่ะ ระหว่างนี้เราก็ไปเตรียมน้ำเย็น ไว้น็อกลูกชิ้นนะคะ คือน้ำผสมน้ำแข็งค่ะ แช่ละลายเตรียมไว้น็อกลูกชิ้นของเราค่ะ เพิ่มความเด้งให้ลูกชิ้นนะคะ พอต้มครบเวลา 20 นาทีก็ปิดเตาเลยค่ะ จากนั้นเตรียมน้ำแข็ง ผสมน้ำแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกชิ้นหมู ไร้แป้งเด้งๆของเราค่ะ ลงไปแช่น้ำเย็นจัดค่ะ ก็จะเพิ่มความเด้งให้ลูกชิ้นของเรานะคะ เด้งมากกว่าเดิมค่ะ วิธีปั้นง่ายๆค่ะ เป็นลูกกลมๆสวยแบบนี้นะคะ จากนั้นก็แช่ไว้ประมาณสัก10 นาทีค่ะ ให้เด้งดีแล้วค่อยตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำนะคะ พอเราแช่ น้ำแข็งนะคะ ครบเวลาละ10 นาที จากนั้นก็ ตักขึ้นค่ะ พอเราแช่น้ำเย็นจัดจากน้ำแข็ง ลูกชิ้นของเราจะเด้งขึ้นมาทันทีเลยนะคะ เคล็ดลับทำให้ลูกชิ้นเด้งดีค่ะ ใส่ตะแกรงสะเด็ดน้ำไว้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมา ผ่าดูกันนะคะ ดูความเด้งของลูกชิ้นค่ะ เนี่ยค่ะ เด้งๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกชิ้นหมู 100% ค่ะ ไม่ผสมมันไม่ผสมแป้งนะคะ รสชาตินัวหอมพริกไทยพอดีเป๊ะเลยค่ะ แต่ใครชอบรสชาติไหนก็ปรับได้ตามชอบเลยนะคะ ซื้อหมูบดละเอียดมาค่ะ ไม่ผสมมันไม่ผสมอะไรเลยนะคะ หรือใครจะซื้อที่ร้านเขามีเครื่องบดซื้อเนื้อหมูล้วนๆให้เขาบดให้ 3-4 รอบนะคะ แล้วเราถ้าเกิดมีเครื่องปั่นเล็กๆ เรามาปั่นให้ละเอียดยิบอีกทีนึงค่ะ ปั่นทีละน้อยก็ได้ ถ้าเกิดใครไม่มีเครื่องปั่นใหญ่นะคะ ใครไม่มีเครื่องปั่นเลยจริงๆ สามารถตำในครกก็ได้ค่ะตำให้ละเอียดยิบเลยนะคะ แล้วค่อยมาทำตามขั้นตอนที่แพรวทำให้ดูค่ะ ก็จะได้ลูกชิ้นหมูเด้งๆแบบนี้ค่ะ รสชาติอร่อย ปลอดภัยไร้สารเด้ง ไร้สารบอแรกนะคะ แต่ว่าเด้งดีค่ะ นี่เด้งดีนะคะ นี่ค่ะ ลูกชิ้นหมูเด้งๆแบบนี้เลยค่ะ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ลองไปทำดูค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดลูกกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ